เอาละครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมเกียร์ Isuzu MUX กับ F ตัวนี้เป็น MUX นะครับนะ พร้อม คู่มือเลยนี่ครับคู่มือการซ่อมนะครับ นี่คู่มือการซ่อมเลยนะครับ <coughs> ก็อะไหล่เป็นแท้นะครับ ตัวนี้เป็นแท้เป็นเบิกเบิกตัวนี้จะเป็นอะไหล่นอกนะครับ มันถึงได้แพงไม่ใช่อะไหล่บ้านเรา นะครับ ดูจาก Make in Japan นะครับ Make in Japan นี่เป็นอะไหล่นอกนะครับ ไม่ใช่อะไหล่บ้านเรานะครับ สเปคนอก นะครับ มันถึงอะไหล่ถึงได้แพง นะครับ อะไหล่มันไม่แพงก็เตรียมล้างไว้หมดแล้วแต่ว่ามันมีไม่กี่ชิ้นนะเนี่ยหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นหกชิ้น
ตอนนี้เกียร์ MUX เอ่อเริ่มประกอบเสื้อ เข้าเสื้อนะครับเอ่อตัวเกียร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่สลักใส่กิ๊บล็อกอะไรครบหมดทุกชิ้นนะครับ นะครับครบหมดทุกชิ้นนะครับ ตรงนี้อ้าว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 โอเค ก็เหลือ ล้างน้ำมัน ก็ใส่ประกอบใส่เสื้อก็โอเค ก็จบงานได้ โอเค อันนี้ขั้นตอนเอ่อเอา เสื้อเกียร์ใส่นะครับเหมือนตัวเล็กกำลังแกะห่ออยู่นะครับ เดี๋ยวก็เอามาสวมโบ๊ะ ใส่น็อตก็ใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค นะครับ ก็จะทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ล้างน็อต ก็เดี๋ยวจะมีน็อตตัวนี้เบิกมาใหม่นะครับแท้เยอรมนี นะครับ ก็กำลังเริ่มทากาวอยู่นี่ เจ้าเขตก็มาสังเกตการนะครับ นี่ สังเกตการสังเกตการเจ้าเขตก็สังเกตการ เดี๋ยวถ้าเกียร์ไม่เข้านี่ต้องโทษไอ้เขตไอ้เขตประกอบถึงขั้นเสียบใส่หัวหมูนะครับ นี่ โดยเขตนะครับ เขตอีเทค เล็งให้ตรง เล็งให้ตรงเล็งให้ตรง ค่อยๆดูล้างน้ำมันด้วย อันนี้เขา โอเคเขาควบคุมงานกับตัวเล็กสองคน ระวังกาววางมือไปโดนกาว อ่าละ ต้องใส่สลักตูดก่อนเปล่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดไปใส่สลักตัวหลังก่อนตัวนี้ มันต้องใส่พร้อมกันนะแล้วมาใส่นี่ก็ขั้นตอนใส่น็อตแล้วตะกี้ลืมใส่ไอ้นี่นะ มันต้องใส่ตัวนี้ก่อนโอเค นะตรงนี้ก็ เริ่มเป็นตัวแล้วครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเกียร์ MUX เป็นเกียร์ VGS ลูกใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ